สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ มาจัดตามที่น้องๆบอกเลยนะครับ ก็น้องๆที่อยากโดเนทนะครับโดเนทเข้ามากันได้เลยนะครับ พี่มาจัดตามที่น้องๆบอกเลยนะครับ ก็ถ้าใครโดเนทนะฮะมาเลยนะครับเม้นเลยนะครับ โอเคคลิปนี้นะจะเปิดรับ โดเนทเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ตามที่น้องๆบอกนะ อันนี้คือน้องๆขอกันมานะครับ มีหลายคนเลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนโอเคครับ และทุกคนนะครับก็รอติดตาม แจกเงิน อี พี ที่หกนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ รอติดตามเอาไว้นะครับ เผื่อๆน้องๆอาจจะ เห็นก่อนได้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครนะครับ เห็นก่อนก็ได้ก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรมากนะครับ ทุกคนฟังพี่นะฮะแล้วก็เอารหัสนะไปเติมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ใครเห็นก่อนนะครับ ใครได้แน่นอนนะครับ ก็ ถ้าใครเติมได้นะครับ ก็มาเม้นให้พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะมาเม้นให้พี่ด้วย ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเม้นแรกนะครับ ก็ไปเติมเงินให้ได้ก่อนนะครับ ไปเติมเอาให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาบอกพี่ก็ได้นะครับ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าการเติมเงินนะฮะ เอารหัสนะฮะ เอายิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ เอาเร็วๆเลยนะครับ โอเคไหมครับ ก็ คลิปนี้นะขอไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แล้วก็ขอบคุณที่โดเนทมากันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้จัดโดเนทให้น้องๆตามสมใจเลยนะครับ โอเค